สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ขึ้นมาข้างบนบ้านครับ ห้องเก็บของ คนๆเลย มียักษ์ อันนี้ของผม ไม่ได้ซักนานแล้ว ต่อไป ห้องแม่ผมเอง แม่ไปเที่ยวแล้ว อันนี้คือโต๊ะผม มีของมากมายที่ไม่ใช้ ไม่ใช่ตัวอะไร ไม่ใช่นะ เฮ้ย เพิ่ง 30-40 วิเอง ก็นานไปเลย ห้องนี้ผมไม่ได้ดู เพราะว่ามันเป็นห้องส่วนตัวของผม อูอาอีอาอี ลงบันไดไปก่อน อันนี้คือที่นอนผม ผมชอบมาแอบนอนตรงนี้ ห้องครัว เทียมมาจากไหน เดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อน ตัวนี้แหละ ที่นี่ของ ยายก็เลยจับลูกใส่นี่เลย อูอีอา คนไปก่อนนะ อุ้ย ขึ้นไม่ได้อะทุกคน ทุกคนอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ไง หน้าความเลย ดิ โดนขังใช่ไหมล่ะ น้องโดนขัง หมาโดนขัง ว่าหาคนอื่น น้องน่ารักเกินไป โคตรน่ารัก <laughs> เฮ้ยเป็นกล้องไหน ผมเป็นทาสหมา ไม่ใช่ทาสแมว มองกล้องเหรอครับมองกล้องสิ ตากล้องแล้ว ตุ๊ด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  รู้ไหมว่าผมซื้อโทรศัพท์ใหม่มา แต่ไม่ใช่ iPhone อะไรนะ รุ่นเก่าๆเออขายแล้ว เพราะจะเอาไปตังค์ไปซื้อ iPhone <laughs> นี่ให้ทายรุ่นอะไร หนึ่งสองสามเฉลยนะนี่ vivo นะครับ ขายอันนี้ไปแล้ว แล้วผมก็มีนาฬิกาด้วย ให้ทายรุ่นอะไร สีดำๆ รุ่น iOS นะครับ เออ นี่ของผม ไม่ใช่ของใครนะ ของผม จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก ถ้าคุณอยากขโมยก็มาดีครับ ผมต่อยเป็นฮะ เข้าไปลูก เออ แล้วผมก็มี ให้แฟนนะจ๊ะ ผมจะออกแบบไม่ใช่ ผมว่าผมแล้ว ผมกลัวคนจับได้ ทุกคนจะออกกับผมไหม เดี๋ยวผมจะออกนะจ๊ะ ตูด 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 วาเลนไทน์ปี นี้จะไปกับยู เตรียมตัวกระโดดได้ เสียวอะ กำแพง กำแพง ทุกคนน้ำมือซัด ผมต้องทำได้เพราะผมเทพดิน ฮะ เหลืออะไร
เอาเกมให้หน่อย
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรนะ